สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ป้าด channel นะครับสิขอนำพาพี่น้องนะครับ มาอยู่ที่อ่าสวนพริกของป้าด channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้อ่าป้าด channel ก็พาพี่พาน้องอ่ามาเบิ่งสวนพริก แล้วก็มาเบิ่งสวนข้าวโพดนำนะครับ พี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับอ่าป้าด channel สิมาอ่าเทียบให้เบิ่งนะครับ ระหว่างข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีข้อเสียของการปลูกพริก แล้วก็อ่าการที่ว่าเราปลูกข้าวโพดใส่นำกันสลับกับต้นพริกนะครับ พี่น้อง มันจะมีข้อดีข้อเสียแบบใดนะครับ พี่น้องมื้อนี้ป้าด channel สิพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งนะครับ มาเบิ่งความแตกต่างเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นสวนพริกแล้วก็ป้า channel ปลูกต้นข้าวโพดสลับนะครับ พี่น้อง ข้อดีก็คือว่านะครับ ข้อดีของการปลูกข้าวโพดนะครับ ปลูกต้นข้าวโพดสลับกับต้นพริกแบบนี้นะครับ พี่น้องนะครับ จะเฮ็ดให้นะครับ ต้นพริกเนี่ยเขาเขาจะเขาจะบ่ค่อยมีแมลงนะครับ เพราะว่าแมลงที่ที่เป็นศัตรูของพริกเนี่ยเขาเข้าใจว่าอ่าเป็นป่าข้าวโพดนะครับ พี่น้องเป็นป่าข้าวโพด เขาเขาบ่ฮอดนะครับ เขาบ่เข้าใจว่าเป็นสวนพริกเด้เขาเข้าใจว่าเป็นสวนข้าวโพดนะครับ มันเป็นการหลอกตาแมลงได้โดยวิธีหนึ่งนะครับ พี่น้อง หลอกตาแมลงนะครับ โดยวิธีธรรมชาติไปอีกวิธีหนึ่งนะครับ นี่คือนี่คือข้อดีนะครับ เอาข้อดีก่อนเนาะพี่น้องเนาะข้อดีก่อนครับ ข้อดีอีกข้อที่สองนะครับ พี่น้อง ก็คือต้นพริกจะบ่ค่อยล้มนะครับ พี่น้อง เพราะว่าหยังเพราะว่าอ่าต้นพริกเนี่ยเขาจะมีพี่เลี้ยงในการบังบังลมบังลมแล้วก็บังแดดพร้อมนะครับ พี่น้องก็คือว่าข้าวโพดเนี่ย เวลาลมมานะครับ ต้นพริกเขาจะพิงได้นะครับ เขาจะพิงใส่ข้าวโพดต้นข้าวโพดได้นะครับ แล้วก็ช่วงแดดจัดๆนะครับ เขาเขาก็จะได้ร่มเงาจากจากต้นข้าวโพดนะครับ พี่น้องเฮ็ดให้นะครับเฮ็ดเฮ็ดให้ต้นอ่าต้นพริกเนี่ยจะบ่โทรมนะครับ พี่น้องจะบ่โทรมแล้วก็จะบ่ล้มนะครับ พี่น้อง นี่คือข้อดีนะครับ ข้อดีข้อที่สองนะครับ พี่น้องข้อที่สามนะครับ พี่น้องข้อดีข้อที่สามก็คือว่าเราได้ขายพริกพร้อมนะครับ แล้วเราก็ได้ขายข้าวโพดพร้อมนะครับ ได้ได้เอาง่ายๆประโยชน์สองต่อได้กินทั้งพริกได้กินทั้งข้าวโพดนะครับ พี่น้องนี่นะครับ แล้วก็ อ่า พริกเขาก็จะ อ่า หน่วยงามนะครับพี่น้อง หน่วยงามนะครับ อันนี้คือข้อดีครับ ข้อดีคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้อดีคร่าวๆ เอาคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าข้อดีมันก็มีหลายกว่านี้อยู่ดอกนะครับ ก็อย่า อย่าให้เว้าหลายๆนะครับ พี่น้องสิเซ็งก่อนนะครับพี่น้อง <laughs> ที่นี่ เฮามาเบิ่งข้อเสียกันครับพี่น้อง ข้อเสียนะครับ สิเปรียบเทียบให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง ป้าด channel เปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับ ข้อเสียก็คือว่า นะครับ ข้อเสียนี่พริกสิบ่ค่อย บ่ค่อยดกปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าต้นพริกจะยืดนำต้นข้าวโพดนะครับพี่น้อง ต้นข้าวโพดเขาสูงมันจะแย่งแสงแดดกัน กับต้นพริกนะครับ เฮ็ดให้ เฮ็ดให้พริกเขายืดนำเรื่อยๆแล้วเขา เขาจะบ่ บ่ค่อย บ่ค่อยเป็นดอก บ่ค่อยติดหน่วย ดีเท่าที่ควรนะครับพี่น้อง แต่ว่า เมื่อเทียบกันนะครับ พริกที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะดกนะครับพี่น้อง และดอกนี่ขาวกากซากเลยครับพี่น้องคุณครับ นี่ครับ แต่ข้างในบ่ค่อยมีดอกนะพี่น้อง มีดอกบางๆปะไปนะครับพี่น้อง เพราะว่าเขาห่วง เขาห่วงที่จะ ที่จะยืดที่จะใหญ่กับ กับข้าวโพดนะครับ กับต้นข้าวโพดนะครับพี่น้อง เขาก็เลยบ่ บ่ได้ติด ติดดอกนะครับ เพราะว่าเขายืดไปเรื่อยๆ ยอดเขายืดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องเบิ่งอยู่ข้างนอกดูครับบาดนี้พี่ครับ พริกปาด <laughs> อยู่ข้างนอกพี่ครับ ดกเป็นดกเลยพี่น้องครับ แน่นเป็นตะไนครับพี่น้อง ดกแห้งนะครับ แต่ว่าข้างในสิเป็นหน่วยบางๆนะพี่น้องเด้อ อยู่บ่ค่อยดกปานใดนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ แต่ว่า อ่า ความเขียวนะครับ ความเขียวจะสู้ จะสู้อยู่ในป่าข้าวโพดบ่ได้นะครับ ใบ ใบเขาจะ จะเหลืองจะซีดกว่ากันนะครับ แต่ว่าข้างในนั่นใบเขาจะเขียวเพราะว่าเขาอยู่ในร่ม เขามีร่มข้าวโพดนะครับ ให้เป็นหม้องอาศัยครับพี่น้อง แล้วก็ข้อเสียอีก อีกตัวหนึ่งนะครับ ข้อเสียอีกตัวหนึ่งก็คือต้นเขาจะ จะล้มนะครับ จะล้มจะเอียงง่ายนะครับ นี่ครับ นี่ ป้าด channel ได้เอาไม้มาค้ำไว้นะครับพี่น้อง ต้นเขาจะล้มจะเอียงง่ายนะครับ เพราะว่าเขาบ่มี บ่มีหม่องพยุงนะครับ บ่มีต้น ต้นข้าวโพดพยุงไว้นะครับ อยู่ข้างนอกนี่ครับ เฮ็ดให้ต้นเขาจะเอียงจะล้มนะครับ แต่ว่าเขาจะดกนะครับ เขาจะดกกว่า กว่าพริกที่อยู่ในต้นในป่าข้าวโพดในสวนข้าวโพดนะครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้ป้า channel ก็มาอากาศเช้าๆนะครับ แสงตะเวนกำลังสิขึ้นแล้วพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็เวลาให้น้ำนะครับ เวลาให้น้ำ อ่า ตรงที่บ่มีข้าวโพดเนี่ยจะแห้งไวกว่านะครับพี่น้อง เพราะว่าดินเขามันถูก ถูกแดดอย่างเต็มที่นะครับ โอ้ย พี่น้องมาดู ดอกพริกของป้า channel นะครับ ขาวอากลากอยู่ครับพี่น้อง กำลังเป็นดอกนะครับ อันนี้เป็นพริกรุ่นแรกเลยนะครับพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็มา มาจองมาถามอยู่ดอกครับ แต่ว่า อั่น ป้า channel ของเฮ็ดบ่หลายนะครับพี่น้อง นี่นะครับ มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ มาเว้าเรื่องข้อดีข้อเสียของการ อ่า ปลูกข้าวโพด อ่า ใส่ในสวนพริกนะครับพี่น้อง แต่ว่าพอ พอหักข้าวโพดออกปุ๊บนี่ ป้า channel ก็จะตัดนะครับ ตัดต้นข้าวโพดออกให้เหลือ ให้เหลือครึ่งต้นนะครับ อ่า เพื่อสิไปให้เป็นหลักเป็นเสาไว้ ไว้ให้เขาพิง ให้ต้นพริกเขาพิงนะครับ แต่ต้องท่าเบิ่งอีกตอนนั้นนะครับ เพราะว่า อ่า เขาจะถูกแสงแดดแล้วตอนนั้น คือเขาสิมี อ่า การให้ดอกให้ผลที่ ที่เพิ่มขึ้นบ่นะครับ แต่ว่า อ่า บาง บางจุดบางหม้องนะครับ อ่า ป้า channel ลองปลูกข้าวโพดใส่ห่างๆนะครับพี่น้อง นี่ คือจั่งจุดนี้นะครับพี่น้อง นี่ ยกตัวอย่าง คือจั่งจุดนี้ ถ้าพอปลูกต้นข้าวโพดห่างๆ เขาก็เป็นหน่วยดกคือกันพี่น้อง นี่ครับ คุณครับ หน่วยเขาก็ดกคือกันนะครับ ก็แสดงว่า อ่า อีกวิธีหนึ่งก็คือปลูกข้าวโพดได้ แต่ว่าให้ปลูกห่างๆนะครับ บ่ให้ปลูกถี่นะครับ ต้องปลูกห่างๆ เดี๋ยวรอบต่อไปป้า channel สิ สิขยับออกอีก ให้ห่างอีกนะครับ ให้เขาได้รับแสงแดดนำนะครับ นี่ ก็สิคิดว่าถ้าปลูก อ่า ห่างกว่าเก่าก็คิดว่าจะโอเคกว่านี้อยู่นะครับพี่น้อง นี่ก็คือเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียมาเปรียบเทียบให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ อ่า พย- พยายามนะครับ ป้า channel ก็พยายามเรียนรู้ พยายาม อ่า ทดลองไปได้หลายวิธีแล้วครับพี่น้อง อันใดมันดีเราก็เอามาเว้าสู่กันฟัง อันใดมันเป็นข้อเสียเราก็เอามา อ่า เป็น อ่า ข้อเตือนในการเฮ็ดเกษตรนะพี่น้องเนาะ อ่า พี่น้องสำหรับ อ่า คลิปนี้นะครับ ป้า channel ก็เว้ามาหลายแล้วนะครับ ก็สิขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ป้า channel ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ